ท้องโตนะพี่น้องเนาะลำบากนั่นแหละ
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี FC ทุกท่านเนาะพบพอกับช่องบ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเลยเนาะมื่อนี้ก็เปิดภาพมาก็อยู่เฮือนอยู่เฮือนเอื้อยนั่งลอยเด้อพี่น้องเด้อเป็นเอื้อยของนางลอยอีกคนหนึ่งเนาะครอบครัวที่ถูกยากคือกันเฮือนซาลานแป้งกันนี่แหละเฮาก็เฮาก็เข้ามาเป็นครั้งที่สองเนาะเฮือนเพิ่นก็เฮือนบ่เคยซ้ำเทียงนี่แหละ ดินเฮือนก็บ่แม่นดินเจ้าของว่าซั่นจักดินไผดอก เป็นพี่น้องทางผัวบ่แต่ว่ามายังบ่ได้เจอผัวเพิ่นจักเทื่อบ่ฮู้ว่าหน้าตาเป็นเขาก็ยังบ่เคยเห็นเนาะบ่อยู่เฮือนขออยู่เฮือน ดีแล้วหาพื้นหาร้อยนึ่งข้าวอยู่ตารางมั่งนี่นี่แหละพี่น้องเฮือนเพิ่นสิเอิ้นเฮือนก็ได้หรือว่าเที่ยงนาบ่แหล้วเนาะก็เวลาฝนตกมาเนี่ยก็สิเปียกเลยนี่ค่ะว่าเพราะว่าฝนสาดเด้เบิ่งนี่ผ้าไหมไหมกระจาด อันนี้ก็สิสานเอาเบิ่งเด้อพี่น้องจนได้เอาไม้อันนั้นไว้ค้ำไว้อย่ามันลงเนาะ มันได้มากันสองคนกับบ่าวลาวเนาะ มากับบ่าวลาวพาเพิ่นสองคนเดี๋ยวขึ้นไปหาเพิ่นก่อน
ทั้งแม่ทั้งลูก
อาบน้ำยังอาบน้ำน้ำหนองบ่
โดย
โอ้อาบน้ำหนอง
อ๊าด
ลูกสาวเพิ่นก็เฮาก็เฮาก็เห็นไปครั้งแรกเฮาบ่มามื้อนั้นก็บ่พอสบายดีสาวแดงสื่อแดงได้เนาะ
โดยสบายดี
เจอกันอีกรอบหนึ่งลูกสาวได้สื่อในได้สบายดีอีนาง
ซื้อเต็ม
นางเต็มสบายดีด้วยฮะสบาย
ซื้อเต็ม
สบายดีดอล่ะ
ดีเป็นอยู่บ่เข้าโรงเรียนแล้วนี่
สื่อคือไม่ใหญ่ไว้แท้
บ่ได้เข้า
ยังบ่ทันได้เข้า
บ่บ่มีอาจารย์สอน
อีหยังผูกอีหยังในอันแขนน่ะ
เอียง ของดีของดี
ปลูกเอง
อืมอีนางเอาตังค์ลงมาให้แม่นั่งดูอีนาง
อะไรไอ้ตั้งมาคือ
เอาตังค์
เอาตังค์ลงมา เพราะว่าเฮานี่อยู่ในใดก็ได้ดอกเนาะยืนก็ได้ในใดก็ได้เนาะมีแต่ให้เจ้านั่งตังอะเจ้านั่งนี่แหละ
นี่เราหนังนี่เขาก็ไปนั่งหันก็ได้
แม่นเอาลูกเจ้าลงมานั่งนำโลด
เยอะก็ยิอยู่ว่าชอบ ถือไหว
อืมข้อยมีเรื่องสิถามเจ้าหลายอย่างเด้มื้อนี้เนาะ
แม่นผู้ใหญ่เพิ่นของใจบ่
เออเพิ่นข้องใจ
เพิ่นอยากฮู้ ว่าดินที่เจ้าอยู่นะเป็นดินของดินของไผ
ใช่ไว้
ลงมาพี่นั่ง
โย่
เร็วๆลุงสิให้
ไปซื้อขนม
<coughs> เงินซื้อขนมนี่เร็วๆจะนั้นไปซื้อขนมมีร้านค้าอยู่บ่อยู่นี่
อยู่ไว้
อย่าบอกว่ามีแต่ร้านเวียดอยู่เทิงบ้านพู้นบ่
ไว้
ก็สิอยู่พุ่นแหละ
หานเวียดอยู่บ้านแหละ
อยู่พุ่นแหละ
แถวนี้บ่มีเด้เนาะ
อยู่นี่บ่มีบ่มี
บ่
อ๋ออยู่นี่มีแต่เรือนนี่เนาะ
มีแต่เฮือนเลยใช้มากันใช้
บ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อบ่ลูกสาวน่ะ
บ่
บ่ลูกนางลอยนี่
บ่เป็นโพด
บ่แม่นเว้าเป็น
ได้จ้ะ
เว้าเว้าสาวอันนี้ สาวแดงนี่คันแม่นว่าเลาสิงามกว่านางลอยใด
ก็แน่นอน
เออคะแนนแบบเลาแบบ
แต่ง
แต่งตรงแต่งตัวแล้วก็แบบสมบูรณ์แบบหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แบบ
เพิ่นนี่สิดูดีกว่านางลอยเด้อ
แต่งโตแล้วก็บ่ปล่อยโตแบบ
อืม
ดูแลเจ้าของอะนะก็สิดูดี
เป็นคนมีเขาเรียกว่าเออหน้าตาดี
หน้าตาดี
อ่าหมูก็มาแล้วเมื่อกี้มันไปอาบน้ำนำบ่หมูน่ะบ่
แต่แบบ ที่เจ้ามาก็มานะ
มันลงไปดุดลุดหน้าสาวนานำบ่
โดย
เออโอ้ได้เกิดงามแท้นางเต็มอืมบ่เจ้าอยากได้อยู่บ่น้ำบาดาลสาวแดง
พี่หันหน้ามาพี่
อยากได้อยู่
อยากได้เนาะ
หันหน้ามาทางกล้องพี่
โดย
อืมอยากได้อยู่ และเจาะอยู่นี่ได้บ่
ได้แล้วนะเจาะ
ได้บ่
บ่แบบว่าดินน่ะนะดินอย่าบ่แม่นดินเจ้าดิน
ดิน
เป็นดินของไผแบบนี้นะ
ดินแต่ปูแต่หญ้า
เกิด โอ้
บ่แม่นดินเฮา
แบบผู้ใหญ่เพิ่นอยากฮู้ถ้าเกิด
อ้าว
โดยบ่แม่นดินเฮาเฮาขออยู
ก็เว้าไปนั่นตั่ว
่
ดินปู่ดินย่าก็ว่าไปตั่ว
อ๋อแต่ดินปู่ดินย่าก็บ่มีบ่มีปัญหาดอกเนาะ
ดินพ่อดินแม่เจ้าก็ว่า เออ
เจ้าก็ต้องบอกว่าดินพ่อดินแม่ของผัว
ดิน เออเจ้าเว้าแนวนั้นได้ อันนี้บ่แม่นดินเฮาว่าซั่นเพิ่นละว่าฮ้อย
อัน
บ่แม่นดินเฮา
มาอาศัยไผอยู่ก็ว่าก็แสดงว่ามาอาศัยปู่ย่าอยู่
อืม
เนาะความหมายเป็นแนวนั้นเนาะ
ป่าเนี่ยอะก้อยไปไหนไปไหนตัว
ความหมายก็แนวนั้นเนาะ
โดย
มาอาศัยดินปู่ดินย่าพี่น้องเอ้ยก็แสดงว่าอ่าคันว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามานี่ก็น้ำนี่เจาะได้เลยเนาะ
ได้เลย
เออบ่มีปัญหาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็
โอ้ยหมู
อยู่กับลูกกับผัวเรามา มันสิงัดผู้เจ้ามาเลยได้หมู่หั่นน่ะนะ
อุ๊ย กินหำ
เออ <coughs> มันอยากดุดผู้เจ้ามันล่ะอยากกินห้ำ
หมูเขาเลยแม่นหมูเฮา
บ่แม่นหมูเจ้าซะบ่
บ่
หมูปู่หมูย่าอีกอันนี้ก็ดี
โดย
อื
แม่นเพิ่นเอยู่ปู่ย่าให้เลี้ยง
ม ปู่ย่ามาให้เลี้ยงเอาลูกมันบ่
ให้เลี้ยงซื่อๆ
ให้เลี้ยงซื่อๆเพิ่นมีหมูหลายแล้วเพิ่นแบ่งมาให้ลูกไผ่เลี้ยงนำซะบ่หรือ
บ่ย่าน
บ่
ว่าจั่งใด
แบบอยู่นี่
ได้หลายหมูบ่มีหมู
อยู่นี่เดินกว้างแล้วก็เลยให้มาเลี้ยงอยู่นี่บ่จ้ะแบบมัน
ตัวหนึ่งนี่แหละ
อืม
นั่นน่ะเด้
อืม
พ่อแม่ก็บ่มี
เออ อยู่บ้านน่ะหรือว่ามันแบบว่าอ่ามัน
โย่
เดินห้อมบ่คันไปเลี้ยงอยู่บ้านบ่เลยออก
อยู่สวรรค์
มัน
มาโคก
บ่จ้ะ
แคบ มันแคบมันนั่นน่ะเด้
อื ม มันโคมันแคบเนาะมันบ่กว้างบ่ขวางอยู่พี่
อยู่นี่เอามาเดินกว้าง
อืมๆๆๆ
มันก็สิสะดวกสบายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
คอกไก่แล้วก็มี
หายของใจแล้วบ่ เป็นดินของปู่ของย่า
แม่น
แต่ที่แบบจะสิสั่งน้ำทางในก็บ่มีปัญหาสั่งได้เลยเนาะ
โดย
คือเฮือนซานนี่คือกัน ของถามเมื่อไหร่เจ้าว่าดินเขาเจ้า
ดิน
เออ
แบบว่าเว้าเว้า
เขาเจ้าแล้วมันดินเฮา
เว้าให้ของใจเลยเนาะเรื่องเขาเจ้าแบบดินปู่ดินยาแบบนี้แบบ
ก็ดินแค่เจ้าน่ะดู ดินเขารู้นะชาวโอ้
บ่อยากให้มีเสียงนอกเข้ามาแทรกเด้อ เพราะว่าข้อยรู้อยู่ข้อยรู้อะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็คือสิรู้ชัดเจนแหละเนาะ เพราะว่าดินดอนก็ที่เราเข้ามามื้อนั้นมันก็ค้างคาใจหั้นนะว่าเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาเออมาอาศัยเพิ่นอยู่จั่งซั้นจั่งซี้บัดแล้วบัดบ่แม่นคนอื่นคนไกลหั้นนะเป็นปู่เป็นย่าเจ้าของเออดินพ่อแม่ผัวอ๋อโตเพิ่นก็มีดินกว้างขวางอยู่เนาะแม่นเบิดทีกนี่บ่ดินปู่ย่าเจ้าน่ะเท่าในหัวนี่ก็แม่นบ่
หมดตัวนี้แล้ว
เบิดตัวนี้
มันบ่ได้หลาย
ก็กวงก็ก็กวงบ่
อันเฮือนหลังน่ะบ่แม่นบ่ซะของปู่ของย่า
บ่
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
เออพี่น้องเพิ่นอีกต่างหาก
โดย
อืมก็กว้างส่ำนี้แหละเนาะคันเพิ่นแบ่งปันให้ก็ดี
ไว้ กวงให้แล้วแบ่งให้ก็ผู้เคลื่อนหลายๆหลัง
เออ คันแบ่ง คันเพิ่นแบ่งให้อันลูกชายเลาหั้นนะ
แล้วก็ต้องให้เลยแหละ
อืม
ก็เที
บ่แม่นเพิ่นสิให้แล้วบ่พูดที่ว่าเฮ็ดนานำกันน่ะ
ตามดูอันเอื้อยเอื้อยน้องเขาเจ้ามีจักคน
บ่ สาวแดงเอื้อน้องผัวมีจักคนบัดนี้
ผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่ง
เอื้อยหั้น
มีเอื้อยผู้หนึ่ง
โดย
น้องเด้
น้องหันผู้ชายหันหลาย
เออน้องหลายคน
โดย
ลูกหลาย
แสดงว่าลูกเราหลายเนาะ
หลายลูกหัน
จักคนเจ้าหูบ่
อืม อืม
ประมาณสี่ห้าคน
โอ้ สี่ห้าคน
เอ้าคันสี่ห้าคนก็คันว่าเพิ่นมีแต่ดินส่ำนี้หัวแบ่งกันมันก็สิได้บ่หลายปานใดเลยซะ
ก็ได้บ่หลาย
โดยบ่หลายแหละ
เออ
พอได้แต่ปลูกเพื่อนแหละ
บ่ได้แต่ลมเฮือนเบิดเท่านั้นแหละ
โดย
นาก็สิได้บ่ผู้ละไร่
หน้าแต่ว่าหน้าน่ะเพิ่นแบ่งให้แล้วได้
ผู้ละสองไร่สามไร่นาก็บ่หลาย
พูด
อ
คือหน้านี่แหละ
ข้าวก็บ่งาม
ืม
บ่ค่อยถามมื้อนั้นว่าเพิ่นแบ่งให้ให้ให้แล้ว
แม่นอีหลีบ่ว่านาน่ะเพิ่นแบ่งให้แล้ว
แม่นอีหลี
อ๋อ
กับเพิ่นว่าเอามื้อนั้นเด้ก็ถาม
ก็แสดงว่าเพิ่นแบ่งให้แล้ว แต่ว่านาบ่งามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขุดเอาอืม
บ่ได้ใส่ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่มันบ่ใส่ปุ๋ยอยู่บ่
บ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ย
ข้อยเห็นแล้วข้อยเหลียวเข้ามาข้อยผ่านมาทางใดข้อยเหลียวเบิ่งป๊าดโธ่ข้อยว่าคันเป็นแบบนี้นี่ มันสิได้เกี่ยวอยู่บ่ข้อยว่าอืมเป็นตาเมื่อยนำพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดกินแล้วบ่ข้าวน้ำจำปาน่ะ
ปุ๋ย
ข้อยข้อยได้ยินข่าวเอื้อยเจ้าเว้ามาว่า มันมาขอข้าวนำข้อยนี่แหละว่าซั่น
แม่นอะไรบ่
เออ
ไปหวานดี
เอออุ๊ยมาขอได้ใดทั้งนี้ก็บ่มีข้าวว่าซั่นให้มาสองเทื่อมาสองเทื่อแล้วว่าแม่นอีหลีบ่
โดย
อืมจะไปขอข้าวนำเอื้อยพี่น้องเอ้ย
ผู้เอื้อยผู้นั่นก็ตอนนั้นก็ไปขอข้าวน้ำอันน้ำเนาะ
น้ำน้อง
ตอนน่ะบ่มีข้าวกินเด้
ไปขอข้าวนำนางลอย
จะหูอยู่บ่
ฮู้อยู่แล้วว่า
ไปขอสองเถื่อ
อ่าสาวพรนิไลน่ะ
สองเถื่อหรือสามเถื่อ
สองหรือสามแล้วบ่รู้
สองเถื่อสองเถื่อนี่แหละก็พอดีมีผู้ใหญ่ซอยเข้ามาซื้อข้าวสองสอบเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปบัด
อ่าคือรู้รู้ซะบ่ว่าเอื้อยมีข้าวจึงไปขอข้าวนำเอื้อย
อะฮู้อยู่
อ้าวรู้
คือหู
เรามาอยู่พี่
เออ
เออเลาให้ฟังบ่
โดย
บ่ที่จริงเลาก็ได้บ่หลายดอกเลาได้ข้าวสองสอบเท่านั้น
ข้าวสองสอบ
ข้าวสองสอบก็ประมาณ100กิโลพี่น้องเอ้ย
นาง นางร้อยน่ะได้สามสอบเนาะ
แม่นนางลอยนี่ทางบ่าวลาวนี่ซื้อข้าวให้ซื้อข้าวไปให้สามสอบ แต่อาจจะมีแบบผู้ใหญ่ทางอื่นอีกก็มี
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งหั้นนะ
ก็เป็นสี่สอบนางร้อย
แม่นแต่เขาก็ยังอยู่เพราะว่า เขาบ่หลายคนครอบครัวน้อย
ครอบครัว ครอบครัวเนาะ
มีแต่ผู้บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะจักไผสิเบิ่งไผเอื้อยน้องนางลอยอันนี้ก็ดีเออเป็นเอื้อยนางลอย ผู้ทิศนางลอยอีกก็แม่น FC ยังก็แม่นว่าหน้าตาคล้ายๆกัน สิบ่คล้ายได้พี่น้องเขาเนาะ
เพิ่น FC บางครั้งเพิ่นก็บอกว่า ที่ลูกเพิ่นตายนะที่ลูกนางนี่ตายนางนางแดงตายนะเป็นเพราะว่าขาดสารอาหารแบบว่า อยู่ในท้องแล้วบ่ได้บำรุงแบบนี้บ่ได้กินยามีแตะมุงตะมิน
เจ้าแม่นบ่จัก
ลูกเกิดมาก็เลยบ่แข็งแรงแบบนี้ก็เลยเห็นให้แบบเสียชีวิต
บ่เกี่ยวกับว่าเลี้ยงผู้ชายบ่ติดเลี้ยงผู้ชายบ่จับ
มันเพราะว่ากินแบบอดๆอยากๆเด้
ก็แม่นอยู่บางอ่า FC บางคนเขาก็ว่าบ่เกี่ยว แต่บ้านเราบัดบางคนเขาบัดถือหั้นนะมันก็มีส่วนพี่น้องเอ้ยนี่ก็ดี
ถือ ก็คือแบบบ่ได้บำรุงก็มีส่วนอีก
เออแถวบ้านเรามันเออมันมันหลายอย่างเนาะมันมันโลดเข้ากันเบิดโลด แถวบ้านก็มีคือกันแบบผู้หญิงนี่แบบว่า บางคนก็เลี้ยงลูกผู้หญิงบ่จับ บางคนก็เลี้ยงลูกผู้ชายบ่จับนั่นนี่ได้ออกมาก็เสียแบบนี้ก็มีคือกันอืมก็คล้ายๆกันนะอันเดียวกันนั่นแหละ และลูกเจ้าน่ะที่ได้ออกมาสองคนน่ะสองแน่เนาะเสียน่ะเนาะ
โดย
เออแต่ว่าเป็นน้องนางอันนี้เนาะ
น้องนางนี่แหละ
เออน้องนางเพ็ง
นางเต็ม
เต็มเออเว้าไปละบาทนี่
อันนี้ลูกกกเนาะมานั่งน้ำแม่ดูนะ
ลูกกกแล้วนี่
นางเต็ม
ตะโกนไปไหน
พ่อเจ้าไปใส่นางเต็ม
มานั่งน้ำแม่ดู
โอ้แขนหยังอะน่ะแขนคือกันกับลุงแท้นี่เออตัวของดีกันเดียวหั่นน่ะเต็มกินข้าวกับหยัง
แล้วแหละ
เว้าฟังภาษาลาวรู้เรื่องบ่นี่
มันฮู้แล้วมันบ่อยากเว้า
เออหากเว้าได้เนาะ
เว้าได้
รู้อยู่เนาะ
นางหมูโลกคือกันเดี๋ยวบ่
อืม อืม
เขาบอก
อืมเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นเห็นกันจะเถื่อแล้วกับลูกนางลอย
อันนี้บ่เห็นซ้ำ
บ่เห็นบ่ซ้ำกันเนาะ
บ่เคยไปบ่มีเงิน
อืม
จักปีเลย
หก
อ๋อไหลกันที่ซ้ำกันนั่นแหละ
นางอันนี้น่ะสิเป็นเอื้อยนางอันวันเพ็ง
เอาหมอนี่หกหมอน่ะหา
เออ
เชื่อได้เหรอ
แต่ถ้าเขาไปอยู่นำกันก็เล่นนำกันได้เลยแหล้วนี่หัวเฮียงหัวเลยแหล้วนี่
จะเรียกว่าได้
ท้องคือมาฮ้องกระดอกกระเดียแท้
ขี้ลึกแต่เนาะ
ห้องน้ำห้องในนี่พากันไปเข้าอยู่ในไสนี่
อันนี้ห้องน้ำรวม
ขุดในขี้ดิน
เออขุด
ห้องน้ำรวม
มันจะขุดเอาเนาะ
บ่มีห้องนอกห้องน้ำ
มังหุ่งน่ะเจ้าปลูกเองบ่
เขาเจ้าปลูกเราบ่ได้ปลูก
สวนเจ้าบ่อันน่ะ
บ่
เอ้า
สวนหญ้า
สวนหญ้าหญ้าเฮ็ดเนาะ
โดย
เออแต่ว่าเจ้าเข้าไปกินก็ได้ตินะฮะเข้าไปเก็บกินได้อยู่บ่หมากกระถินน่ะ
เขาเก็บให้
มันแม่นบ่เต้นก็ต้นกระถินหรือต้นหยังอะน่ะ
ต้นกันทิน
ทิน
นึกว่าต้นชาซั่นดอก
ต้นกระถินกับต้นอ้อยให้เราปลูกม่วงม่วงเนาะ
อืม อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เนาะผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมก็อ่าขอความเมตตาสงสารนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอืมอย่าว่าหลายอย่าห่างเด้เนาะถ้าว่าผู้ใดพอมีกำลังทรัพย์เนาะอยากช่วยเหลือเป็นข้าวสารอาหารแห้งนี่แหละเฮือนเขาก็อยู่กับผัวเขาก็พี่น้องเอ้ยเนาะคือที่เห็นนี่แหละนี่ สภาพก็เป็นแบบนี้แหละนี่อืม
ที่บางคนมันก็ว่าอยากเห็นหน้าน่ะผัวนางแดง
วิถีชีวิตเขาก็อยู่ไปตามมีตามเกิดจะเห็นอ่าหน้าผัวนางแดงบ่
ว่าแม่นว่าว่าแต่เพิ่นว่าแต่ผัวไปเล่นว่าซั่นแม่นผัวไปทำงานบ่จัก
เออ ผัวเจ้าไปไสซะมื้อนี้ไปเล่นนำหมู่คือเก่าบ่
เราไป เราไปเมื่อ ตอนเพลนี่
หาก็ไปวังเพน
โดย
ไปกับหมู่บ่
ไปกับหมู่
ย่างไปบ่หรือขี่รถ
ย่างไปขี่รถที่ไสเลยบ่มีรถ
ย่างไปกับหมู่น่ะ
ย่างไป
ไปไปใช้น่ะนี่
ไปยิงไปยิงนกแถวห้วยนี่
โอ
โอ้ย่างนี่คือ้ย่างไปหาหมู่แหละไปขี่รถนำหมู่บ่หรือว่าแนวใด
ไปหากิน
บ่ได้ขี่
โอ้เพื่อนหมู่อยู่ไสนี่
ย่างไปแถวห้วย บ่ได้อึดเฮือนหมู่
บ่แล้วอยู่แถวนี้ก็มีบ่
มี
เออ
แถวนี้ก็มี
ไปหายิงนกยิงหนูบ่
โดย
กลับมาแล้วได้ของกินมาบ่บัดนี้
มันบ่ได้เลย
บ่ได้อีก
อ่า
จักได้จักบ่ได้
โอ้ย
หากก็ไปเลยเลย
คน
จากใดจากบ่ได้
คนมักไปเนาะ
คนมักไป คนบ่มักอยู่
อืม มื้อแลงนี่สิได้หยังจะกินข้าวแลงนี่สาวแดง
บ่ได้หยัง
ฮะ
บ่ได้หยัง
เอาง่ายๆซะตอนเที่ยงนี่เจ้ากินข้าวกับหยังกับลูกเจ้าน่ะ
กินได้
ได้กินหยัง
จำหมกพริกนั่นแหละอันนี้ให้กินบักกะทิน
โอ้ยชีวิต
วานนี้ก็
กินข้าวกับมะกะทิน
สาวพรเอาให้ไข่ไก่หันสามหน่วย
เออ เอื้อยจ้านะบ่
อืม
โดย
เอื้อยไก่ๆให้
ปั่นขาไก่ให้น้องกับหลานสามหน่วย จักสิเอาหยังมามีเหือมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
กินข้าวกับหมักพริก
แถมลูกก็
ผู้ลูกก็กินหมักกะทิน เอา
คนท้อง
โดยเอื้อยเอาไข่มาให้แล้วมาเฮ็ดให้ได้กินไข่สามหน่วยน่ะบ่
หัว
คั่ว
โดย
เจ้าก็มีเหือมีแฮงอยู่บ่เจ้าน่ะ
บ่กินไป
บ่แล้วเจ้าก็บ่ได้อิดได้เมื่อยบ่บ่ได้แบบ
เมื่อยหั้นแหล้ว
บ่ได้แบบหน้ามืดเป็นวงเป็นวินบ่ได้เป็นนั่นน่ะบ่
เคยเป็นนะ
เคยเป็นเนาะ
โดย
อืมผัวรู้อยู่บ่ว่ามี YouTube มาสัมภาษณ์นี่
ฮู้อยู่
รู้อยู่เนาะ
โดย
อืม
หัว
พวกพวกพวกพื้นพวกหยังนี่ผัวเป็นผู้หามาให้บ่หรือเจ้าไปหาเอง
ผัวไปหานี่
อืมผัวไปหา
ก็ยังดีอยู่แบบหาฟืนหาหยังมาไว้ให้เมีย
ยังดีเนาะ เปลี่ยนมุมก่อนย้ายมุมพี่น้องเอ้ยมันแบบมันจะตอบแสงตัวนี้นี่มา
มันยิงดูสิ
นางเต็ม เต็ม เจ้าอยากได้น้องอีกอยู่บ่นางเต็มฮะ
บ่ได้
บ่ได้เมื่อนอนน้ำยาบ่มื้อนี้บ่แม่ว่าเมื่อนอนเบิ่งหนังมันทอดทัดน้ำยา
มันอยากนอนบ่เมื่อวานนอน
กลางกลางคืนนี่ชิเจ้ามีฟืนมีไฟอยู่บ่
บ่บ่มีไผ
พากันอยู่ได้ได้สะ
ค่ำแล้วนอนกินข้าวกินน้ำโดย
คำเลยนอนโลด
กินข้าวแต่เว้นเนาะ
โดย
โอ้
อืม
งมมืดอยู่เนาะ
มืด
อ๋อ
มีไผบ่มีพื้น
บ่มีฟืนมีไฟพี่น้องเอ้ยน้ำก็บ่มีใส่ฟืนไฟก็บ่มี
ตกกลางคืนแล้วหัวคันไดนี่ดึงขึ้นเทิงพู้นบ่
ขึ้นเทิงแล้ว
โอ้
เขาวก็กินแต่เว้น
เขาก็ต้องกิน คือกันกับบ้านเราแต่กี้หั้นแหละกินข้าวแต่เวียงแต่เว็น
แตะกี้เขากินแต่เว้นคำมาแล้วมันจะบ่เห็นหงส์
กันน่ะก็ใต้ตะเกียงหมดเท่านั้นแหละ เจ้าก็เคยไต้ตะเกียงอยู่บ่
เคยอยู่ใต้ตะเกียง
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไต้เนาะ
เช้าเอ่อคืนนี้ก็อยากตายแล้วพุ่น
บ่มีน้ำมัน
เอาออกอันนั้น
หรือว่าจั่งใด
พ่อเมียนั้นสิใช้
บ่มีหยัง บ่มีน้ำมัน
บ่
บ่มีไส้มัน
โดย
เออใส่ตะเกียงนี่เขาต้องใส่ผาย
อืม
ยานฝนตกฮะ
อื
ต้องซื้อผายมาใส่แล้วก็ซื้อน้ำมันเพราะ
ม
ฝนตกแล้วนอนบ่ได้
เขาจึงไต่ได้ อ่าพี่น้อง FC ที่ว่ารุ่นพอรุ่นแม่ก็จะฮู้เนาะว่าไต่ตะเกียง
แม่น
แต่รุ่นจุมือนี่สิบ่ฮู้ว่าไต่ตะเกียงเห็นอะไร
หมูย่าจะมีจักโต
อันนี้แล้วนี่
ตัวเดียวนี้
โดย
เออ ก็เอามาให้ลูกเลี้ยงให้เนาะ
เลี้ยงให้
ลูกไผ่กับลูกเขยเอ้ย ลูกไผ่กับลูกชายเลี้ยงให้ใช้หมาเจ้าได้สามามื้อน่ะคือว่ามีหมาตัวหนึ่ง
บ่มี
หมาไปทนอนนี่นะอันนี้นะ
บ่มีมา
ควายได้เอาไปไว้ไสแหละควายมื้อนี้
ควายเขาหรืออ้ายเอ้ยบ่แม่นควายเฮา
เขามาผูกกินหญ้าซื่อบ่
เออ
อืม
เฮาสิมีแต่ไส
มีเอฟแนวนี้ได้อัน สาวแดง มี FC เพิ่นมาเว้าบางคนน่ะก็ก็จักถูกจักผิดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็สิไปเว้าแบบนี้ก็บ่ได้ดอกเพราะว่าผัวเมียเขาก็รักแพงกันแล้วก็จั่งอยู่มานำกันขนาดนี้หั้นนะว่าอ่าสาวแดงนี่คือบ่กลับไปอยู่นำมันเอื้อยนำอ้ายคือเก่าเพิ่นว่าในเมื่อเจ้าอยู่
ครอบครัวก็
ในเมื่อเจ้าอยู่ไปในนี้มันก็บ่มันบ่มีหยังดีหั้นนะสาวแดงเขาว่าแนวนี้นะผัวก็บ่เฮ็ดบ่หาอิหยังแนวนี้เขาว่า
แต่บะผัวแต่บะมันสิเมื่ออีกอยู่นั่นนี่แหละ
บ่แล้วคือความหมายนี่ คือ
ให้ป้าให้เลิก
ให้เจ้าปะหั้นนะให้เจ้าปะเจ้าเลิกแบบนี้
ปะก็จิเสีย
เจ้าต้องเสียให้เขาแม่นบ่
เสียมาเงินไปใช้เสีย
เออคันปะนี่จะเป็นไผปะจะต้องได้เสียให้เขาอีก
ก็จากปากข่อยมันก็ต้องเป็นแบบนั้น
โดย
เออ
อยู่แล้ว
เงินมันเสีย เสียมาเงินไปใช้เสียเขา
แบบผัวลาวนี่ก็สิเว้าอันนี้บ่แม่นเว้าแต่ผัวเจ้าเด้อ เจ้าสิร้ายข้อยอยู่นี่ เจ้าร้ายข้อยอยู่บ่ข้อยเว้าแต่ผัวเจ้านี่
บ่
คือแบบ เขาบ่เป็นห่วงลูกกับเมียเลยหั้นนะจักกินหยังอยู่หยังแบบนี้ คือ คือ
กลางค่ำกลางคืนก็เข้าไปเด้อ
อ่า คือเขาไปแบบ บางทีเขาแบบไปหากินใส่เขาหั้นเนาะ
ผู้เดียวเฮานอน
ไปกินใส่ปากใส่ท้องเขาแล้วก็แล้วแม่นบ่
โดย
เลี้ยงปากเจ้าของ
โดย
เออ
เอาง่ายๆ
ลูกกับเมียนี่จักกินหยังอยู่หยังก็แล้วแต่หยังประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยแล้วก็หนักใจนำอยู่ตัวนี้ก็น่าสงสารเจ้าเดะข้อยก็เห็นอกเห็นใจเจ้าอยู่ตรงนี้ แต่ก็ คือที่ทนอยู่นี่ เพื่อลูกบ่หรือว่าก็ยังมักยังฮักเขาแหน่เจ้าก็ดิ
เพื่อลูก เพื่อลูกนี่แหละ
อืมอยู่นำลูกแต่คันสิปาเขาไปบัดบ่มีสิแนวสิไปเชียร์ให้เขาอีกเนาะ
โดย
อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หันปะกานีให้เข้ามาให้แหละลูก
โดย
เอาลูกก็บ่ให้
บ่ได้ เขาเอาเอง
เออแถวบ้านนี่เป็นแนวนั้นเนาะ
แถวบ้านนี่เป็นแล้วนะ
เออฮีตซุมเจ้าเป็นแบบนั้น ถ้าว่าผู้หญิงเป็นผู้ปะเขานี่ ลูกนี่เขาสิเอาเองหั้นนะพี่น้องยกเว้นเสียแต่เขาบ่เลี้ยงแน่นี่เขาให้แบบนี้ได้บ่
เขาบ่เอาหาได้
เขาบ่เอานะ
ได้
คันเขาบ่เอาก็เขาเอาแล้วเบิดสิทธิ์
อืม
อันเขาเอาแล้วเฮาบ่มี
เฮา คือคือทางเฮาผัดผู้หญิงได้มีสิทธิ์ นอกจากผู้หญิงผู้หญิงนี่สิให้ผู้ชายจังได้
อืม
ถ้าผู้ชายสิเอาเนี่ยบ่มีสิทธิ์
อันนี้
ต้องแม่ที่มีสิทธิ์คือเฮานี่มีสิทธิ์เฮาสิให้หรือบ่ให้เพราะว่าลูก
ผู้ชายเอา
โดยโดย
นี่ต้องอยู่นำแม่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่คือต้นปลายสาเหตุที่ว่า อ่า คนท้องคนไส้นี่ตามหลักนี่มันก็ต้องได้
บำรุง
บำรุงกินอิ่มนอนหลับหั้นน่ะเนาะเพื่อว่าให้ลูก
แล้วก็ไปหาหมอเจะเคยไปหาหมออยู่บ่
เอ่อ
บ่
มันต้องมียงมียาหรือมีหยังมาบำรุงท้องบำรุงไส้เรานำ
ยาแหละเพิ่นเพิ่นจะให้กินยา
บำรุงเด็กน้อย
ยาวิตามินเด้
นี่แหละนี่จักกินหยังอยู่หยังแต่ละมื้อนี่กินแต่มักพริกเพราะว่าเออกินแต่เกลือแน่นี่
มะกะทิน มะกะทินกับเขาว
และสิเอาลูกในไสแบบมันออกมาแบบว่าแข็งแรงหั้นนะคิดซะว่าเรานี่ผู้เป็นแม่นี่แข็งแรงพอแล้วบ่หั้นนะ
ตะโกนตะโกนตะโกน
เอาส่ำนั่นแหละมึงดูท้องเราหกเดือนแล้วท้องหกเดือนคือยังน้อยๆอยู่
บ่ธรรมดาหกเดือนน่ะสำนี้นะ
ธรรมดาบ่
แมนเจ็ดแปดพูดมันสิใหญ่เต็มที่
มันบ่ได้ยายเด้อส่ำนี้เด้อ
ทำนี่บ่
บ่
คนท้องบ่ใหญ่อันนี้หกเดือน
อ่า โทษเด้อ ตอนเจ้าได้ลูกนี่เจ้าไปได้อยู่โรงหมอบ่
บ่อันนี้ก็ได้อยู่นี่
ได้อยู่นี่เลย
ได้ในเฮือนเลย
อืม
อ๋อ
ได้อยู่นี่เลย
ไผตัดใส่แห่ให้เจ้า
ย่าเฮา
โอ
เฮา
้
เฮาบ่เคยตัด
เวลาเห็ดคอดเห็ดหยังในไผเป็นคนอันนั้น
มีคนในบ้าน
หมอตำแย
มีหมอตำแย
โดย
คล้ายๆหมอตำแย้เนาะแถวบ้านเอิ้นหมอตำแย
โอ แบบหมอตำแยนั่นแหละ
อ่า
หมอประจำบ้าน
ก็แสดงว่า ลูกออกมานี่บ่รู้ว่าน้ำหนักเท่าใดบ่รู้เลย
บ่ฮู้
บ่ได้กวดบ่ได้ติดบ่ได้ชั่ง
ก็แบบว่าแข็งแห้งบ่แข็งแห้งแบบลูกเป็นหยังก็เฮาบ่ฮู้
มี โดย มีแต่เบิ่งว่า เออมันครบ32บ่แค่นั้นแหละรู้ตัวนั้น แข็งแรงบ่อ่าก็บ่ยากอีกเบิ่งว่าเด็กน้อยแข็งแรงบ่หรือบ่แข็งแรงมันออกมามันร้องมันไห้มันดิ้นมันหยังก็มีเสียงอ่าก็คือแข็งแรง
มัน มันยันปึงปังปึงปังเนี่ยเออมันแข็งแห้ง
เออนั่นล่ะคือแข็งแรง
ใครออกมาแล้วบ่ให้บ่อื้อบ่อะมันจะม้อยนั่นแหละ
อันนั้นคือเด็กน้อยบ่แข็งแรง
สังเกตเอาแบบนี้
อ๋อแสดงว่าได้ลูกนี่ ตั้งแต่นางอันนี้กับน้องนี่ก็ได้อยู่นี่เนาะบ่เคยไปได้อยู่โรงหมอเนาะ
โดย ได้อยู่นี่
ผู้เสียนี่ก็ได้อยู่ในเฮือนคือกัน
บ่ ในเฮือนนี่แหละ
โอ้บ่เคยไปโรงหมอเถื่อเนาะ
บ่
นี่แหละ
เคยไป
น่าเห็นอกเห็นใจพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ดี
คันสิไปหาหมอหาหมอไปออกอยู่โรงหมอผัดบ่มีเงินคือแบบนี้แหละ
บ่บ่มีเงิน
เนาะ โอ้เราไปหาหมอเราต้องใช้เงินเด้
นางเต็มเคยขอเงินพ่ออยู่บ่เคยอยู่พ่อเคยให้เงินไปซื้อขนมอยู่บ่เอาบ่ลุงใช้เงินไปซื้อขนมหึ
แล้ว
เต็มเว้ากับลุงแม่เอาบ่ลุงใช้เงินไปซื้อขนมเอาบ่เอาอยู่
บ่เว้า
โดยว่าสิเอาบ่เว้าดูหาโดยว่าสิเว้าดูปาดโตซ้ำกันกับลูกกัน
สาวพรวิไล
เอื้อยเพิ่นสาวพรและครับมาหาทีแรกกันเดียวกันเลยแหละ
ในในฮู้จักเลยในในฮู้จักโดยเลย เนาะ
อันนี้เราเว้า
ใครแน่ใครสุด
แม่น เอาอยู่บ่นี่เอาบ่
ว่าโถงคนนะ
เอาบ่เอาบ่นี่ลุงใช้เงินไปซื้อขนมนี่เอาบ่เอาอยู่บ่
เลี้ยงเขาก็เขาหดก
เอาบ่ นี่เท่าใดนี่ลุงใช้เงินไปซื้อขนมนี่เอาเป็นน้ำใจจากลุงเอาสงสารสุมเจ้าเอา
ไป ซื้อแนวกินมากินเด้อ
อะซื้อแนวกินกับข้าวก็ได้เอา
เอาเถอะ เอาเถอะ
นบเอามานบเอา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อนเราไป
หนบอาแม่
เยอะเถอะเยอะไปนะพูด
เฮ้ยบอกกล้ามันอาย
ขอบใจเด้อสิ
เราไปไว้
มันอายพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยอาย
ใจเด้อ ไปเถอะ
เวลา
เยอะ
เอา
อันผู้ใหญ่ให้เงินเจ้าก็ขอบใจเด้อสิก็ได้นี่ก็จะซื้อ
เยอะ
นบเอา
ขอบใจ
นบเอาได้ไหม
เอาดูฮะ
ขอบใจว่าสิว่าดูหือ
อะนบนบค่ะนบงามๆ
เอา นบ
นอกไปเหรอ
นบงาม
นบเอาซะ
เยอะ
ๆนี่นี่นี่นบไปดิ
อืมนอก
ลองมึงดู เออต้องสอนต้องสอน
เอา เอาไปมาไปที่ให้แม่แล้วบาทนี่อืมยังบ่ทันมีความรู้พี่น้องบ่เคยเรียนหนังสือ
ยังบ่ได้เรียนหนังสือก็เลยแบบ
ก็เลยบ่รู้จักเรื่องมารยาทเนาะ
เฮา เฮาต้องสอนนะ
อันนี้ FC เด้อหลายผู้หลายคนก็
ต้องสอนต้องบอก ต้องเข้าใจ
อย่าไปถือสาเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปถือสานางเต็มเพิ่นเด้อน้องเต็มเพิ่น
เพราะว่าเขาบ่ค่อยอันออกสังคมได้อยู่แต่แบบเอียงที่ว่าได้อยู่
ก็อยู่ ก็อยู่แบบนี้แหละ อยู่แบบบ้านๆอยู่นำพ่อนำแม่นี่แหละ
อยู่ บ่ได้ไปทางใดเนาะบ่ค่อยฮู้
หาก็ห้าปีบ่ทันเข้าโรงเรียนจักเทื่อเนาะ
บ่
นั่นแหละ ก็เลยบ่รู้เรื่องมารยาท
บ่มีอาจารย์สอน
อืม
มีแต่อาจารย์สอนผู้ใหญ่
โรงเรียนอยู่นี่ล่ะว่า
อ๋อ
โรงเรียน
ทางใดโรงเรียนน่ะ คือว่าเรา
โรงเรียนอยู่บ้านกลางวัดเด้
กำลังวัดผู้
มันมีโรงเรียนอยู่ตัวหนึ่งทางใดทางนี้ล่ะวะเนาะ
อยู่นี่โรงเรียน
ทั้งนี้หักบ้านนะผู้เด้
เออโรงเรียนมัธยมเนาะอันนี้เนาะโรงเรียนใหญ่เนาะ
โดย
โรงเรียนมอ
โรงเรียนใหญ่
อืม
โรงเรียนโนนค่า
โดยโดยโอเคจะได้สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวเรื่องเจ้านงเจ้าหน้าก็เดี๋ยวสิอ่าไปโอ้ไปลมกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนว่าเรื่อง
เพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้รายละเอียดมาก่อน
แม่นส่วนว่าเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาก็ถ้าว่ามีผู้อยากช่วยเหลือหรือว่าบริจาคก็เราก็ยินดีจะเป็นสื่อเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ว่าเป็นอันใด แบบ แนวบำรอกบำรุงอะไรพี่น้องเอ้ย
แนวบรรดาบำรุงกันอ่าสาวแดงเพิ่นเนาะบำรุงเด็กน้อยบำรุงครรภ์นี่แหละ
เป็นพวกนมพวกหยังหั่นแหละ
อืม เป็นนมเป็นหยังก็คือสิบ่เคยได้กินเนาะ
บ่
โอ้ยแนวกินให้ให้กินดีเนี่ยก็ยังยากไปซื้อนมอีก
อืม
เอา
ยังอยู่แนวกินเนี่ยก็ยังยากเนาะอ่ะ
สิเอาเงินในใช้ไปซื้อนม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณ FC เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะขอให้ FC บ่าวลาวเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงแบ่งแบ่งปันกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาสำบายดีสาว
สบายดี
แดง
โดยสบายดี
สบายดีสบายดีอืม